ขอต้อนรับเข้าสู่ Blue Star โครงการที่จะนำคุณไปสู่โอกาสการเปลี่ยนแปลง เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิต และพัฒนาศักยภาพของคุณ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับขั้นตอนการทำงานของโครงการ และสิทธิประโยชน์ ช่วงที่ หนึ่ง การฝึกอบรม และแผนรองรับรายได้ คุณจะได้รับการฝึกอบรม โดยวิทยากรผู้ที่มีประสบการณ์ และยังรายล้อมไปด้วยบุคคลที่มีเป้าหมายแบบเดียวกับคุณ โดยเราจะรวมความรู้ด้านผลิตภัณฑ์ ทักษะการขาย และระบบการทำงานอย่างเป็นมืออาชีพ ในช่วงการอบรม คุณจะได้รับแผนรองรับรายได้ ให้เลือกตามเป้าหมายถึง ห้า แผน เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท สูงสุด สามหมื่น บาท เรามาดูตัวอย่างกัน เช่น หากคุณเลือกรับรายได้เดือนละ สองหมื่น บาท โดยคุณเข้ารับการอบรมไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่กำหนด และมีผลงานผ่านตามเกณฑ์มาตรฐาน คุณก็จะได้รับเงินรองรับรายได้ สองหมื่น บาท ในแต่ละเดือน และเดือนต่อๆไป เป้าหมายการทำงานจะค่อยๆขยับขึ้น เพื่อให้คุณได้พัฒนาทักษะ และรายได้ของคุณให้เติบโตยิ่งขึ้น ช่วงที่สอง การรักษาระดับการทำงาน ภายใต้โครงการ เรามีกิจกรรมส่งเสริมการทำงานของคุณอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น Blue Star Club หรือกิจกรรมพิเศษให้กับผู้ที่มีสถานะ Blue Star อีกด้วย ในระหว่างนี้ หากคุณรักษาระดับการทำงานได้ตามมาตรฐาน คุณจะได้รับผลประโยชน์เพิ่มเติมที่เรียกว่า ว้าวโบนัส โดยคุณจะได้รับโบนัสเดือนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแผนรองรับรายได้ เช่น หากคุณเลือกรับแผน สองหมื่น บาท และทำงานได้ตามเป้าหมายในแต่ละเดือน คุณจะได้รับเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท รวม สาม เดือน ได้รับมากถึง สามหมื่น บาท ภายในโครงการ เรายังมีกิจกรรมส่งเสริมการทำงานอย่างต่อเนื่อง ให้กับผู้ที่มีสถานะ Blue Star อีกด้วย เมื่อมีผลงานสะสมตั้งแต่แรกเริ่ม จนถึง สิบสอง เดือน ครบตามเป้าหมายของโครงการ คุณจะได้รับ Blue Star โบนัสเพิ่มอีกหนึ่งก้อน ยิ่งคุณทำมาก ก็ยิ่งมีโอกาสได้รับมากยิ่งขึ้น โดยสามารถรับได้สูงสุดถึง สอง เท่าของแผนรองรับรายได้ เช่น หากคุณเลือกรับแผนรองรับรายได้ที่ สองหมื่น บาท และสามารถทำตามเป้าหมายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้รับโบนัส หนึ่งหมื่น บาท แต่หากคุณทำผลงานได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้รับโบนัส สองหมื่น บาท และถ้าคุณทำผลงานได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้รับโบนัสสูงสุดถึง สี่หมื่น บาท หากคุณต้องการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Blue Star คุณจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ มีอายุไม่เกิน สี่สิบ ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มีรหัสตัวแทนกับ อลิอันซ์ อยุธยาไม่เกิน สิบสอง เดือน หากคุณสนใจสามารถติดต่อผู้บริหารฝ่ายขายที่คุณรู้จัก หรือติดต่อ Blue Star at a z a y dot co dot th เปิดโอกาสให้ตัวคุณเอง เพื่อค้นหาประสบการณ์สู่ความสำเร็จในชีวิต ในการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตัวแทนมืออาชีพ กับ Blue Star by อลิอันซ์ อยุธยา